ใช่ได้เยอะมากเลย ใช่
นะครับ
ลูกครับแม่ขายได้เยอะมากเลยอ่ะลูกดีใจไหม ลูกดีใจไหม
โอ้ยเอาหาอีกแล้ว
หา
เลยนะคะ
ได้
ลองได้เลยนะคาโลครับ
ไม่เขินแม่ทำไมอ่ะ
คือเป็นยังสั้น
อืม
คาโลค่ะ ลูกเป็นอะไร ลูกลูกครับ ลูกเป็นอะไรครับ ลูก ลูกอย่ามาตาส้มตาหวานใส่แม่ทำไม ฮะ ลูกเป็นอะไรครับแม่ขายไฟเบอร์ได้ดีมากเลยนะ ใช่ อีกหนึ่งที่ flash sale หมดให้ดูคาโล
มันเย็นได้ละ
ลูก ลูกเป็นอะไร นี่แม่เอง
แม่นะลูกไม่ใช่ผู้สาว
นี่แม่เองไม่ใช่สาว ใช่
เอาอีกแล้ว
ป๊าไง
โอ้ยหาวบัดเลย
ลูกพูดอะไรล่ะซู โอเค ลงตะกร้าก่อนเด้อ
ขี้ติ
ลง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 เบิ่งเด็กหน่อยดีกว่า
ตัวเขาไม่ติขี้ก็จะไปกรา
อ่ะเบิ่งเด็กหน่อยอ่ะเบิ่งเด็กหน่อย
เอา
เอามึงเด็กหน่อยเขินเอา มึงเด็กหน่อยเขินแม่
ลูก ลูกครับนี่ ลูกครับนี่แม่ขายไฟเบอร์นะลูก ลูกครับ ลูกครับดู ลูก ลูกดูนี่สิ
กล้อง
นี่นะไฟเบอร์ช่วยเรื่องการขับถ่ายนะ ชงแล้วแบบอร่อยมากเลยเบิ่งแนวกินแล้วเรียบร้อย
รู้นะแม่ขายใครอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ใช่ ลูกครับ นี่ไงแม่ขายไฟเบอร์นะ แบบที่ลูกบอกเลยนะ เมื่อคืนนะลูกบอกว่าอะไรเมื่อเช้าแม่บอกลูกใช่ไหม โอ้โห เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมลูก ลูกครับโป้หนึ่งห่อยังไม่ไปค่ะ เออไปแล้วลูกบ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันบนห้องนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ คนเก่งของแม่นะ ไปนอนรอแม่อยู่ข้างบนนะ แม่ทำงานก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวมา
บ๊ายบายนะครับ
ยกมือมายกมือมาเร็ว ยกมือมาเนี่ยยกมือทำอย่างนี้
ยกมือบ๊ายบายกัน
ยกมือมา
ลูกจะเขินแม่ทำไมอ่ะ
บ๊ายบายกันเลย บ๊ายบาย
จุ๊บนะบ๊ายบายนะ จุ๊บนะ
จุ๊บจุ๊บจ้ะ จุ๊บ
จุ๊บนะ
ยกมือมาบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ เฮ้อ
ยกมือมาเออนั่นแหละ
พยายามอยู่
ยกมือมาเร็ว
บ๊ายบายยกมือ
ต้องกินรสไหนหรือว่ากินกินได้ทั้งสองรสค่ะต่างกันแค่รสชาตินะคะ
ไปเดี๋ยวก็หาวอีกว่าาว
ฮัลโหลเองเธอบอกฮัลโหลเอง
ครับบ๊ายบายแม่รู้แล้วว่าน้องอยากคุยน้องยังไม่มีฟันน้องคุยไม่ได้นะ บ๊ายบายโอเคไปนอนครับไปนอนไปนอนไปนอนลูก
ยกมือยกมือบ๊ายบายลูก ไหนไหน